โอส
ฮะ
ฮะ
ฮะ สวัสดีค่ะรุ่นพี่โคดากะ
เออ อะไรกันริกะเองเหรอ
อ้ายประโยคแรกมาก็รู้สึกผิดหวังเลยเหรอคะ
จะว่าไปนะริกะทำไมไม่ใส่แว่นน่ะ
นานๆทีไม่ใส่บ้างก็ดีนะคะที่เรียกว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์ไงล่ะคะ
ใส่คอนแทคอย่างนั้นเหรอ
ที่ริกะใส่น่ะเป็นแว่นแฟชั่นอยู่แล้วนะคะ
เอ๊ะ
สายตาไม่ได้สั้นนะคะ
แล้วทำไมใส่แว่นแฟชั่นน่ะ
ก็ต้องใส่เป็นแฟชั่นยังไงล่ะคะ
ได้ยินคำว่าแฟชั่นจากปากเธอเนี่ยนะ
งั้นเอาเป็นสร้างบุคลิกล่ะคะ
อ๋อถ้านั้นพอรับได้หน่อย
พอรับได้เนี่ยยอมรับแต่โดยดีเลยนะคะแล้วเป็นไงบ้างล่ะคะรุ่นพี่ริกะในตอนเนี้ย
เอ๊ะ อืม ถ้าให้เปรียบแล้วก็เหมือนบุปผาที่บานสะพรั่งอย่างงดงามบนทุ่งหญ้าป่าเขา ถ้าถามว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าโดนใจมากๆฮะ
อยู่อยู่พูดอะไรกันคะรุ่นพี่
อ้าวเมื่อกี้ฉันพูดออกมาด้วยเหรอเนี่ย
หมดเลยละค่ะ
โอ๊ยไงมันมันทำอะไรกันน่ะ
เปล่านี่ ตายไปซะได้ก็ดี
ลูกพี่
เอออะไรกันน่ะพวกเธอเนี่ย
<laughs> รุ่นพี่โคดากะ
ตอนชมรมเกมโฮโม
<laughs> รุ่นพี่โคโดกะรู้สึกกับบริกาแบบหื่นกระหายขนาดนั้นแบบนี้น่ะ งั้นไปทำเรื่องบัตรสีกันเลยค่ะ ตอนนี้เลย
ใครจะทำกันฟะ
อ๋อสงสัยจะพูดแรงไปนะคะ ที่เนี้ยต้องพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบผู้ดี มาทำเรื่องบัตรสีกับบริกะนะคะ รุ่นพี่
พูดดีตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ยังไงเธอก็เป็นริกาอยู่ดีนั่นแหละ
ผิดหวังขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทางนี้แทบจะร้องไห้เลยนะคะ
งั้นอ่านหนังสือเรียนแล้วกัน
ไม่แม้แต่จะสนใจแผลหัวใจของริกะโหดเหี้ยมเกินไปแล้วล่ะค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เจ็บใจ แต่ก็มีอารมณ์แล้วล่ะค่ะ พอแล้วค่ะ ริกะขอหนีไปโลกสองมิติเพื่อรักษาแผลหัวใจนะคะ รุ่นพี่เซนะ
ฮะ
ขอใช้ทีวีหน่อยได้ไหมล่ะคะ
ได้สิ จะเล่นเกมเหรอ
จะดูอนิเมะนะคะ อนิเมะเรื่องชมรมเกมโฮโมที่ซื้อจาก Amazon เมื่อวานค่ะ
ทำไมเอาของไร้อายแบบนั้นมาที่ชมรมล่ะเนี่ย
ไม่ใช่ของไร้ยางอายนะคะ จริงอยู่ว่าเคยทำเป็นเกม บี แอล สิบแปดบวกมาก่อนนะคะ แต่ว่า
โอ
ฉบับทีวีน่ะได้เปลี่ยนฉากอย่างว่าจนเด็กเล็กๆยังดูได้อย่างสนุกสนานและก็ปลอดภัยด้วยล่ะค่ะ
้ฟินเวอร์
ในฉบับอนิเมะเองก็มีฉากเซ็กซี่อยู่บ้าง แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ดูได้ทุกวัยนะคะ
ใครสนกันแล้วของแบบนั้นช่างมันเถอะนะ
ช่างมันเถอะซะที่ไหนล่ะคะ
เออ
นี่ดูสิคะดูดีๆสิ
อย่าเอาของแบบนั้นมาใกล้ฉันนะ
ไม่มีสัญลักษณ์สิบแปดบวกใช่ไหมล่ะคะ
ถึงจะไม่มีสิบแปดบวกก็เหอะน่าแค่เห็นชื่อเรื่องแปลกๆนั่นพอจะเดาว่าเป็นอนิเมะแบบอย่างว่าได้หรอกนะจะบอกให้
ยังไม่ได้ดูเนื้อหาแท้ๆกลับใช้แค่ความรู้สึกตัดสินไม่ดีเลยนะคะ
อ๋อ
เออ
ก็จริง จะตัดสินแค่มองแบบนั้นน่ะมันไม่ดีหรอก
รุ่นพี่โคดากะ
หอ
ถึงจะปฏิเสธก็เถอะน่าแต่ควรจะดูเนื้อหาซะก่อนนะนะ การถูกปฏิเสธเพียงเพราะภายนอกเนี่ย มันแย่มากเลยนะ
เออ เออถ้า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 โคดากะพูดขนาดนั้นแล้วก็
สมแล้วล่ะค่ะรุ่นพี่โคดากะถ้างั้นรุ่นพี่โยโซระเองก็มาดูชมรมเกมโฮโมด้วยกันนะคะเพราะเนื้อหาในฉบับทีวีเนี่ยได้ทำการดัดแปลงสร้างใหม่ทั้งหมดถึงจะเพิ่งเคยดูก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อ๋อ
อันนี้เลย ทำกันไหม
โอ๊ะ ฉันฉันฉันไม่สนใจเกมโฮโมหรอก
อ๋อฮะเออ
โดจินเกมเหรอ ดูน่าสนใจดีนะ
ทำกันไหมล่ะฟูมิโอ
วางใจได้เลยโคโยมิ
ฮะ
เฮ้ยไม่นึกเลย ว่าเกมของพวกเราจะขายไม่ได้เลยสักแผ่น
อี อีเจ้าบ้านี่
เออเออเออ
เรามีสิ่งสำคัญที่มากกว่ายอดขายไม่ใช่หรือไง
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ชมรมเกมโฮโมเอ๋ยฉันคนนี้จะทำลายให้แหลกเอง <laughs> ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอกเนอะ บังนะเนี่ย ต่อให้ฉันต้องเป็นศัตรูของคนทั้งโลกก็ตาม ก็จะปกป้องนายให้ดูเอง
นั่นเป็นคำพูดของฉันต่างหากล่ะ
ฮะ
เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญ
โอ้ย
จะต่อสู้ไปด้วยกัน
เป็นไงคะรุ่นพี่โยโซระ
ก็ ก็งั้นงั้นนะนะ
งั้นเหรอ เป็นแบบนั้นเองสินะ ขอบใจที่บอกนะ โคโยมิ
ฟูมิโอะ อ๋อมา featuring กันเถอะ อืม
ว้า
ฮะ
ว
เออฮะมีซี featuring กันด้วยโอ้โห
เฮ้ยเป็นสองชั่วโมงที่เยี่ยมจริงๆเลยขอบคุณที่ให้ดูของดีๆนะขอรับ
ริกะ
ค่ะ
ทำไมฟูมิโอะกับโคโยมิถึงเออคือจะ จูบกันน่ะ
ทำไมเหรอคะ ถ้าจะถ่ายทอดความรู้สึกให้กันและกันก็ต้องจูบกันสิคะ
แต่แต่ว่าสองคนนั้นน่ะเป็นเพื่อน กันแท้ๆก็ทำเหรอ
ทำสิคะ
เออ
นั่นถึงจะเรียกว่ามนุษย์ค่ะ
เออเพราะอย่างนั้นเป็นเพื่อนด้วยกัน ทำเรื่องแบบนั้น มันไม่แปลกเหรอ
ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยล่ะค่ะพอหัวใจทั้งสองคนได้ผูกพันกันต่อมาร่างกายก็จะเรียกร้องหากันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ถึงจะเป็นเพื่อนถึงจะเป็นผู้ชายด้วยกัน
อ๋อ เฮ้ย
จูบคนที่ชอบและทำเรื่องลามกได้นะคะ
อืมอืม
นั่นก็คือความปรารถนาของพระเจ้าค่ะ
จะดูดีมากถ้าไม่มีถึงจะเป็นผู้ชายด้วยกันเนี่ย
งั้นเหรอถึงเป็นเพื่อนกันก็จูบได้สินะ
หืม
เออคือเออคือ จะว่าไปนะขอโทษที่อคติไปก่อนดูอะ
ก็หมายความว่ารุ่นพี่โยสุระเองก็จะไปสายนั้นสินะคะ
ไม่ไม่ไม่ได้หมายความแบบนั้นสักหน่อยนะแค่จะว่าเออชมรมเกมโฮโมก็ดีใช้ได้แค่นั้นเองอะ
ขอแค่ดูแล้วสนุกก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ
ถ้ามีชิ้นงานดีๆอื่นอีกแล้วก็เอามาด้วยก็ได้นะ
ค่ะ ในที่สุดก็มีพวกพ้องสายเดียวกันแต่ว่าถ้าคราวนี้เลือกผิดได้พังหมดแน่เลยค่อยๆคิดสิชิคุมาริกะไม่มีทางที่ไอ้นั่นของฉันจะน่ารักขนาดนั้นหรอกก็เป็นผลงานชิ้นเอกแต่มีแต่แบบสิบแปดบวกนี่สิครอเคียซะคุณเนียโลจะให้ดูแนวหนวดๆเลยก็
เดี๋ยวก่อนสิโยโซระ
อะไรใหญ่เนื้อ
ไม่ต้องมาอะไรเลยเกมจีบสาวของฉันยังว่าขยะแขยงบ้าละว่าเสียเสียหายหายแล้วทำไมอนิเมะโฮโมของริกาถึงโอเคล่ะ
อย่าเอาผลงานมิตรภาพระหว่างลูกผู้ชายที่เหมาะสมสำหรับกิจกรรมชมรมเพื่อนบ้านไปเทียบกับเกมที่มีแต่พวกผู้หญิงสำส่อนสิยะยายเนื้อโง่เอ้ย
เอ้ยมาว่าเกมจีบสาวแบบนี้ไม่ยอมหรอกนะ
งั้นเธอก็ลองอ่านฉากนี้ที่เล่นเมื่อกี้ให้ฟังหน่อยสิเอาสิ
เฮ้ยเออเออ
ฮะถ้าทางแบบนั้นก็ไม่กล้าอ่านเพราะว่ามีเนื้อหาไร้อย่างอายอย่างนั้นนะสิใช่ไหมฮะ
ฉากนี้มัน เพราะมันเป็นฉากที่กำลังอย่างว่า
แล้วฉันก็สามารถอ่านบทพูดในชมรมโฮโมแต่ละฉากสบายๆเลยล่ะ เพราะว่าชมรมเกมโฮโมเป็นผลงานสุดยอด
ถ้างั้นมาลองกันเลย
ฉากเนี้ยเหรอจำได้อยู่ ต่อให้ฉันต้องเป็นศัตรูของคนทั้งโลกก็ตาม ก็จะปกป้องนายให้ดูเอง นั่นเป็นคำพูดของฉันต่างหาก เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญ จะต่อสู้ไปด้วยกัน
ทำไมได้บทพูดที่ดูดีแบบนี้ล่ะเนี่ย ถ้างั้นก็เอาฉากอื่น เอ้ย
ต่อให้ฉันต้องเผชิญหน้ากับปัญหาแบบไหนก็ตาม ก็ไม่อาจหยุดเส้นทางของฉันที่จะมุ่งไปได้
เฮ้ยโธ่ทำไมมีแต่บทพูดเท่ๆเต็มไปหมดเลยอะยายบ้า
ฉบับทีวีมีแต่บทสรุปของแต่ละฉากค่ะ
ถ้าชอบพูดสิ่งที่ชอบไม่ได้แล้วก็ ที่ผิดน่ะคงเป็นโลกนี้ซะมากกว่าแล้วนะ
ว้าวพูดเท่ๆอีกแล้วอ่ะ มีดีแต่กล้ามเป็นโนมุระแท้
อย่ามาว่ามิซาโอะนะ
จำบทได้ทุกคำเลยเหรอเนี่ย
เอาละของฉันแค่นี้คงพอแล้วละมั้งใหญ่เนื้อ ได้เวลาเธออ่านบ้างแล้ววันนะ เป็นไรไปเล่าใหญ่เนื้อ ถ้าเกมของเธอไม่มีอะไรไร้อย่างอายแล้วก็นะ อ่านบทพูดฉากนี้ให้ดังๆหน่อยสิอะ เอา เอา เอา
ได้ เข้าใจแล้วแค่อ่านก็พอใช่ไหม ก็แบบที่อนิเมะนั่นพูดสินะ ถ้าพูดชอบสิ่งที่ชอบไม่ได้แล้วก็ที่ผิดนะคงเป็นโลกนี้ซะมากกว่านะ ฉันเองกับวันหนึ่งฉันได้น้องสาวผมบลอนด์ twintail ผมก็หักห้ามใจไม่ได้ เพื่อปกป้องเกียรติยศเกมนี้ จะขอต่อสู้กับโลกเอง
ชื่อเกมอะไรกันน่ะ
จะจะอ่านแล้วนะ ก็ ของพี่ชายนะ ทั้งร้อน แล้วก็ใหญ่
เออเออฮะ
ก็ ของพี่ชาย ทั้งร้อนแล้วก็ใหญ่
ออกเสียงให้ดังๆชัดเจนหน่อยสิใส่อารมณ์เข้าไปด้วยสิ
ของพี่ชายทั้งร้อนแล้วก็ใหญ่มันมากระแทกของหนูใหญ่เลยช่วยเอาฉีดเข้ามาในของหนูด้วย
พอ พูดไปแล้ว
อย่าคิดว่าฉันจะทำไม่ได้ตลอดไปนะ
ไม่นึกว่าจะกล้าพูดบทนั้นเลยนะเนี่ย
ไงล่ะ ฉันพูดแล้วนะ เท่านี้ก็รู้แล้วสินะว่าเกมนี้ไม่ใช่ของน่าอายเลยสักนิดนะ
เออเออเออฉันยอมแพ้แล้วล่ะ
เดเดี๋ยวสิ พูดแล้วก็มองมาทางนี้สิ
เมื่อกี้นี้ต่อให้เป็นริกะก็คงพูดไม่ได้หรอกนะคะ
เออเอ๊ะ
ต้องขออภัยด้วยนะขอรับ เจเซนะเป็นคนแบบนั้นสินะขอรับ
เออ
ก็นั่นน่ะ เออไงดีอะก็เข้าใจเธอแล้วล่ะนะว่าให้ความสำคัญกับเกมนั่นมากอะขอโทษที่ว่าไปนะ อ๋อ
ยายโยสุระหื่นเกมโฮโม
อ๋อ เออ
เฮ้ย อ้ายอ้ายจบสักทีสอบปลายภาค
เออเออ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเจ้าลูกแพะน้อยคนนั้นน่ะเออเออ เออนี่นี่อย่ามาทำเป็นเมินนะลูกแพะคุง
อืม
หันหลังให้สาวกแห่งพระเจ้าอย่างฉันก็เหมือนหันหลังให้กับพระเจ้านะ
เออ อย่าบอกนะว่าคุยกับผมเนี่ย
อืมใช่แล้วล่ะไม่ใช่สิใช่แล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย อ้าว
เอ้าฮึบเหรอ มีธุระอะไรเหรอครับ
จะบอกว่าถ้ามีเรื่องทุกข์ใจก็เล่าได้นะฉันเป็นซิสเตอร์นี่
เรื่องนั้นน่ะก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ
เข้าใจแล้วใช้ชีวิตหลายแบบสินะ เพราะงั้นถึงได้ย้อมผมสีน้ำตาลอย่างนั้นสินะ
เออคือถ้าเรื่องสีผมแล้วก็นี่เป็นสีผมจริงๆนะครับ
เอ๊ะสีผมจริง งั้นเหรอสีผมจริงเหรอ ก็ชีวิตมีหลายรูปแบบนี่นะ
พูดกลบเกลื่อนเนาะ
อ๋อโทษทีที่เรียกนะ ก็ถ้ามีเรื่องทุกข์ใจก็มาปรึกษาได้นะ ฉันชื่อทากายามะเคส มีเด็กบางคนเรียกเคสจังไม่ก็มาสเตอร์เคส
ทากายามะ
พี่ชา
ฮะ
ย พี่ชายอยู่ที่นี่จริงๆด้วย
โอ้โอ้เออ
ได้พบพี่ชายแล้ว
เออ เออจริงสิมาเรีย
ฮะ
คนคนนี้น่ะ
ฮะว้าวทำไมพี่ชายอยู่กับยายแก่ล่ะ
หืม รู้จักกันจริงๆด้วยอย่างนั้นสินะ
มาเรีย
ว้าวเจ็บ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 อยู่นะยายแก่อุจิเออ
เรียกใครยายแก่เรียกใครไม่ใช่ยายแก่ต้องท่านพี่ต่างหาก
เอ้ย เอ้ยหนูหูยายแก่อุจิเออ
จะพูดอุนจิซ้ำซากทำไมมาเรียกอุนจิเออ
เจ็บนะนี่ตายซะตายซะตายซะยายแก่อุจินี่ไง
เอาลองพูดดูสิ ท่านพี่คะ
เอ้ยเจ็บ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 เอ้ยขอโทษค่ะหนูผิดไปแล้วค่ะขอโทษจริงๆยายแก่
เฮ้ยยังจะพูดอีกนะยายเด็กเว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บยกโทษให้ด้วยค่ะโอ้ท่านพี่
น เออเออ เฮ้ย จะว่าไปเธอคือซาเซงาวะโคดากะคุงสินะ
อ๋อครับ
งั้นเหรอได้ยินจากน้องสาวมาเรียตลอดเลยล่ะ
น้องสาวเหรอ
อืมฉันคือท่านพี่ของมาเรียไงล่ะ แต่ว่างี้นี่เองเธอคือพี่ชายโคดากะคนนั้นเองเหรอ
อ๋อ
ก็อย่างที่เห็นถึงจะเป็นน้องสาวงี่เง่าก็เถอะฝากด้วยแล้วกันนะโคดากะคุง
เล่
อ๋อ
ฮะ
ถึงยายแก่ไม่ขอพี่ชายก็คือพี่ชายอยู่แล้วล่ะน่ารู้นะเล่
ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
ไม่ไหวเลย ให้ตายสิทำไมถึงได้มีน้องสาวงี่เง่าแบบนั้นกันนะ เออเนอะ
เฮ้ เฮ้ย
แต่ว่านะกับเธอแล้ว กับพวกเธอแล้วต้องขอบใจนะ
พวกเราเหรอครับ
ชมรมเพื่อนบ้านสินะพอตั้งชมรมนั้นมามาเรียก็ร่าเริงขึ้นนะ
งั้นเหรอครับนึกว่ายายนั่นร่าเริงอยู่แล้วซะอีก
ไม่ใช่หรอกนะ ยายงี่เง่านั่นเมื่อก่อนชอบว่าคนเรียนไม่รู้เรื่องว่าโง่ ดูถูกคนอื่นจนเคยตัวไปเลยละ คงเพราะเรียนข้ามชั้นมาเลยยิ่งเหิมเกริมอีก
ฮะ
เพราะงั้นโคดากะคุงกับน้องสาวเธอ แวมไพร์อุนจิจังอย่างนั้นสินะ แล้วก็มิคาสึกิโยโซระต้องขอบใจหล่อนมากๆเลยล่ะ
โยโซละเหรอครับ
พวกเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมาเรียดี สับสนมากเลยคุณมิคาสึกิกลับเถียงมาเรียจนยอมมาแต่โดยดีได้ นั่นเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับมาเรียในตอนนั้น สำหรับมาเรียหล่อนเป็นคนอื่นคนแรกที่มาเรียใช้คำว่าเรียนเก่งกว่าไม่ได้ผล
อ๋อครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีคนขับคุณโยโซระด้วยนะ
แต่ว่าให้เด็กวิ่งแก้ผ้าไปมาแบบนั้นคิดว่าทำเกินไปหน่อยนะ
เออขอขอโทษนะครับคราวหน้าจะระวังครับ
เอาเถอะยังไงก็จากนี้ก็ฝากด้วยนะ พี่ชาย
อ่าครับครับเอ๊ะพี่ชายเหรอ
ถ้าเป็นพี่ชายของมาเรียก็เป็นพี่ชายของฉันด้วยนี่ ฉันอายุสิบห้านะ
เย้
งั้นบ๊ายบายพี่ชาย โอ้ดันตดซะได้
อ๋อเคลียร์นะ
<laughs>
โคดากะ
ฮะ
นึกว่าไปถึงห้องก่อนแล้วซะอีกนะเนี่ย
เออพอดีเจอคนแปลกๆเนี่ย
คนแปลกๆเหรอ พอดีเลยโคดากะ
ฮะ
สอบปลายภาคก็จบแล้วอะนะ
อ๋อ
ได้ยินมาว่าคนที่มีเพื่อนพอสอบเสร็จก็จะมาคุยแลกคำตอบกันไปมาน่ะเข้าใจมาก
โอ้ย ดูเหมือนจะมีธรรมเนียมแบบนั้นอยู่ด้วยอย่างนั้นล่ะสินะ
เออใช่ใช่แล้วเป็นธรรมเนียมที่ดูงี่เง่านะ แต่ว่านะโคดากะเพื่ออนาคตแล้วมีเพื่อนน่ะเราอาจจะต้องพูดคุยแลกเปลี่ยนคำตอบกันตอนพักก็ได้นี่ใช่ไหมะ
ก็นั่นสินะ
เพราะงั้นมาฝึกเผื่อตอนนั้นกันเถอะนะคุยแลกเปลี่ยนคำตอบอะ
อ๋ออ๋อ เข้าใจแล้ว
อืม งั้นเป็นคำตอบข้อสี่ part สามของคณิตศาสตร์สองแล้วกัน
คณิตศาสตร์สองเลยเหรอข้อสอบวันแรกเลยนี่จำไม่ได้หรอกทั้งคำถามและคำตอบเนี่ย
ข้อนั้นเป็นข้อที่ฉันกังวลที่สุดด้วยเลยสิ
คำถามอะไรเหรอ
คำถามถอดสมการสิบห้าคะแนนนั่นไง
อ๋อข้อนั้นเหรอใช้เวลานานมากเลยล่ะไม่มั่นใจเลยแต่ว่าคำถามแก้สมการเนี่ยดูไม่เหมาะกับการแลกเปลี่ยนคำตอบเลยนะ
นั่นก็จริงอะนะ จริงอยู่ว่าจะมีคนพูดว่ายากจังเลยนะบ้างฉันไม่มั่นใจเลยบ้างนะเห็นแต่พูดอะไรแบบนั้นนะแบบนั้นคงเหมาะกว่าสินะเออดีละ คำถามข้อนั้นมันยากจังเลยเนาะ
นะ นั่นสิ
มาแลกคำตอบข้ออื่นกันเถอะ
เอาเป็นคำถามตัวเลือกหรือไม่ก็คำถามเติมคำเถอะนะถ้ายังไงเนี่ยเอาเป็นสอบวันนี้ด้วย
เอิมที่ไม่มั่นใจวันนี้ก็เออข้อสิบเอ็ด part สองประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นน่ะ
รอแป๊บนึงนะ เออเออคือ หลังจากที่โฮโจโทคิมุเนะตายอาดาจิยะซึโมริก็ถูกล้มล้างอำนาจโดยวรรคสิบเอ็ดเหรอข้อนี้ก็คือไทระโยริซึนะสินะมั่นใจมาก
ไม่ใช่ข้อนั้นรู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าตรงเออสึนะของไทระโยริสึนะอาจเขียนผิดเป็นอามิก็ได้ใช่ไหมะ
ใครสนเรื่องนั้นกันเล่า
ไม่เป็นไรจริงๆอะเนี่ย เขียนเป็นสึนะหรืออามิกันแน่ฮะ
ก็จริงว่ามันคล้ายกันอยู่อะนะ อ๋อ คือแบบว่าฮะ
โคดากะเองก็อาจเขียนคำตอบว่าไทระโยริอามิงั้นละสิใช่ไหมะ
ฉันก็เลยรู้สึกกังวลไปด้วยเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าจะเขียนว่าซึนะไปนะ
เอออาจจะใช่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยความมั่นใจเปลี่ยนเป็นความกังวลเลยแฮะ แลกคำตอบเนี่ยน่ากลัวชะมัด
นั่นน่ะสินะ
เอ๋
เอาละงั้นก็คำถามต่อไปข้อสิบแปด part สอง
เออคือวรรคสิบแปดปีเซจูจักรพรรดิโกไดโกะได้เออคือโอ้ยข้อนี้ฉันเติมไปว่า
ปีหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่
ฮะ
อ๋อ นี่
อะไรกันเนี่ยเซนะเหรอ
ทำอะไรกันน่ะแลกคำตอบกันเหรอ
เออ
ถ้างั้นฉันก็เอาด้วยละกัน เพราะจะได้แลกคำตอบอันสมบูรณ์แบบของฉันยังไงล่ะโชคดีจังเลยนะ
เธอไม่จำเป็นหรอกนะ ไสหัวไปเลย
เอ๊ะ ไม่เห็นเป็นไรนี่ให้ฉันแลกคำตอบด้วยคนสิ
ฮะงั้นข้อห้า part สามคณิตสอง
เออ สี่รูทห้า
เอ้ย
ทำไมพวกนี้ถึงจำแต่คำถามแบบนี้เนี่ย
ข้อสามตอนที่หนึ่ง part สองวรรณคดี
อืมผันคำพิเศษแถวสะ
เอ้ย พันคำพิเศษห้าแถวเลยอือหือ
ตอบผิดสินะโยโซระ
อ้าวอ้าวคำถามต่อไปล่ะ
พอได้แล้วว่าแล้วเชียร์ว่าแลกคำตอบกันเนี่ยมันเสียเวลาเปล่าๆ
เอ๊ะ
อีกอย่างหนึ่งนะยังไงคะแนนสอบก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดีอะใช่ไหม
ขี้แพ้ชวนตีชะมัด
เอ๊ะ เดี๋ยวสิโยโซระ ถามมาเร็วเข้าถามเร็วจะเอายากขนาดไหนก็ได้นะ
ไม่อะแลกคำตอบกับเธอแล้วมันไม่สนุกเลยอะสิ
โธ่อย่าพูดเหมือนคุณยามาโตะที่นั่งข้างฉันตอนมสองสิ
ถ้าจะให้แลกคำตอบกับเธอแล้วนะแลกกับโทโมจังดีกว่านี่โทโมจังข้อเจ็ด part สองชีววิทยาตอบอะไรหรอ
เดี๋ยวสิอย่าไปพูดกับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงสิคุยกับฉันฮะคำตอบข้อนั้นคือวงจรเควินเบลสัน
ฉันน่ะนะเขียนคำตอบไปว่าวงจรเควินเบนสันเอ้ยโทโมจังเองก็เขียนเหมือนกันเหรอเนี่ยแบบนี้ค่อยวางใจหน่อยอะนะ
เดี๋ยวเธอฟังกันบ้างสิโยโซระ
โอ้ยในที่สุดก็สอบเสร็จสักที ถึงจะตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็เถอะนะ แต่ก็ยากอยู่ดีนั่นแหละ
ที่มีสอบปลายภาคช่วงวันหยุดฤดูร้อนนั้นเพราะโรงเรียนของเรามีสองเทอมยังไงล่ะ
อธิบายให้ใครฟังเนี่ย
ยังไงก็เฮอการสอบก็จบแล้วอะนะ
ไอ้ยต้องตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อสอบครั้งต่อไป
จริงจังเกินไปแล้ว ตอนต่อไปน้องสาวฉันน่ารักขนาดนั้นแหละ
ตอนต่อไปน้องสาวของฉันน่ารักขนาดนั้นแหละ
โคดากะเป็นซิสคอนจริงๆด้วยสินะเฮ้ย
เออ